ชวนเพื่อนๆไปกางเต็นท์หน้าร้อนกันค่ะทุกคน บอกเลยว่าเป็นการไปเที่ยวกับเพื่อนๆที่สนุกมากๆเลยค่ะทริปนี้ วันนี้ผักขมตื่นแต่เช้านะคะ เพื่อมาแต่งหน้าแต่งตัว ช่วงนี้มีรอยสิวตรงนี้ด้วยทุกคนก็จะลงเป็นเซรั่มทรงม่วงก่อนนะ ช่วงไหนที่มีรอยแดงรอยดำเนี่ยเราก็จะทาเป็นตัวนี้บ่อยๆค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะบูสต์ผิวด้วยตัวเซรั่มซองฟ้า ตัวช่วยเรื่องหน้าใสต้องยกให้ตัวนี้เลยค่ะทุกคน ทาเป็นประจำเช้าเย็นเนี่ยหน้าเราก็จะใสแบบนี้เลย วันนี้จะต้องขับรถมอเตอร์ไซค์ตากแดดลงในเมืองค่ะ ทุกคนบอกเลยว่าต้องห้ามลืมทากันแดดเลย ซองเก่าเนี่ยหมดแล้วค่ะ ก็เลยเปิดซองใหม่เป็นกันแดดที่ใช้ดีมากช่วงหน้าร้อนแบบนี้เนี่ยควรใช้กันแดดที่เนื้อบางเบาแบบนี้นะคะ ทุกคนหน้าของเราจะได้ไม่อุดตัน อ่ะเดี๋ยวขอตัวไปแต่งหน้าแต่งตัวให้เรียบร้อยก่อนนะ ตอนนี้แต่งตัวเสร็จแล้วนะคะแล้วก็มารับเพื่อนที่บ้านเพื่อนค่ะ เช้านี้อากาศที่บ้านคือแบบเต็มใจมากค่ะทุกคนอากาศคือแบบเย็นสบาย รับเพื่อนเสร็จแล้วก็ขับรถซิ่งลงในเมืองเลยค่ะ ขับรถมา1ชั่วโมงค่ะ กว่าจะถึงในเมือง พอมาถึงในเมืองเนี่ยเราจะไปซื้อพวกของเตรียมเอาไว้แคมปิ้งกัน เรากับเพื่อนคุยกันว่าคืนนี้จะกินชาบูกันนะคะ ซื้อกุ้งหมูหมึกอะไรให้เรียบร้อย แวะมาซื้อผลไม้ต่อด้วยสักนิดนึง ทุกคนพ่อค้าใจดีมากแตงโม2ลูก50 บาทเอง ถูกมากเลยเราก็เลยซื้อมา2ลูกเลยค่ะ ซื้อของนู่นนั่นนี่เสร็จแล้วเนี่ยเวลาก็ยังเหลือเยอะ เรากับเพื่อนๆเนี่ยก็เลยชวนกันไปเที่ยวน้ำตกกันก่อนค่ะ แล้วก็จะแวะมากินข้าวเช้ากันที่นี่ด้วย ทริปนี้เรากับเพื่อนๆมากันทั้งหมด 3 คนค่ะ แล้วก็คือนั่งมอไซค์จากบนดอยอะลงมาเที่ยวครั้งแรกเลยนะทุกคน เชื่อไหมว่าพวกเราเนี่ยอายุ 23 ปีแล้ว แต่ไม่เคยทำอะไรแบบนี้เลย นี่คือถือว่าเป็นประสบการณ์ใหม่มากๆสำหรับพวกเราทั้งหมด 3 คน
ฮะ
ผ่านหรือยัง
ยัง
ยังเหรอ
โอ้โหว้า
กินข้าวเสร็จแล้วพวกเราก็ถ่ายรูปกันสักพักหนึ่งค่ะ จากนั้นพวกเราก็ขับรถซิ่งไปที่ดอยป่าหวายเลย เรากับเพื่อนๆเนี่ยก็จะมากางเต็นท์กันที่ดอยป่าหวาย เรารู้ไหมว่าระหว่างทางที่เรามาเนี่ยมีแอบฝนตกปรอยๆด้วยทุกคน พวกเราคือกลัวกันมากว่าฝนจะตกลงมา แต่โชคดีที่พอเรามาถึงเนี่ยไม่มีฝนตกสะแอะเลยค่ะ แต่ที่มากไปกว่านั้นก็คือมีอยู่แค่พวกเราเต็นท์เดียวค่ะที่มากางเต็นท์ คือมันไม่มีใครแล้วจริง ๆ นอกจากพวกเราแก๊งนี้แก๊งเดียว แต่มันก็สงบไปอีกแบบนะทุกคน ได้หัวเราะเต็มที่เมาส์มอยกันแบบเต็มที่เลยค่ะทริปนี้ ยกของกางเต็นท์เสร็จแล้วเรากับเพื่อนๆก็มาเล่นเกมอูโน่กันค่ะ ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์
No more.
อูโน่
อูโน่ใช่ไหม
คือแบบขำกันหนักมากทุกคน คือเกมนี้เนี่ยถ้าหากว่าเราเหลือใบสุดท้ายเราต้องพูดว่าอูโน่ค่ะ แต่ว่าเพื่อนนะพูดผิดค่ะ ก็เลยได้ช็อตเด็ดนี้มาเลย พอช่วงค่ำๆเนี่ยเรากับเพื่อนๆก็กินเป็นชาบูนะคะ ซื้อของกันแบบจัดเต็มมาก แต่ว่าคือเรากินกันไม่หมดนะคะ หลังจากนั้นพรุ่งนี้เนี่ยเราก็ไปแวะเที่ยวนิดนึงเราก็กลับบ้านกันแล้วค่ะ คลิปในวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย ใครอยากให้เราไปเที่ยวไหนอีกบ้างเนี่ยคอมเมนต์กันมานะ